สวัสดีครับวันนี้ข้าวหอมข้าวตังแล้วก็พี่ปออยู่ที่ฮาร์เบอร์แลนด์ อ่าเอาข้าวตังเข้าไปข้าวตังเข้าไปเอาลูกเร็ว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 เอามาแล้วครับโอ้ยหน้าทิ่มเลยครับ โอ้ย ดูพี่ปอดิข้าวตัง โอ้โห สุดยอดเลยพร้อมแล้วลงมาเลย โอ้
Wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. Wheels on the bus go round and round all day long.
สวัสดีครับวันนี้ข้าวหอมข้าวตังแล้วก็พี่ปออยู่ที่ฮาร์เบอร์แลนด์ นี่ ฮาร์เบอร์แลนด์สาขาตึกคอมชลบุรี เอาไปไปไปตามไปไปไหนก่อน นี่นี่ โอ้ย <laughs> พี่ปอคว่ำเลยเอาไปโอ้ โอ้ย นี่นะครับพี่ปอข้าวหอมข้าวตัง พี่ปอมาด้วยวันนี้ ฮะ ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวค่อยเก็บลูก โอ้โอ้โอ้นู่นนู่นนู่น โอ้โห เอ้ยกระโดดอีกแล้วครับ ว้าอ้าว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 เขาตังหายไปไหน เอาอุ้ย <laughs> ชน ชนชน อ้าวไปเขาตังมา โอ้ยเสียงใครกรี๊ดอ่ะ เร็วเร็วเร็วตามพี่ปอไปเร็ว เร็ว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 ตามไปตามไป ตามไปตามไป ตามไปตามไป อะไรอ่ะโอ้ตรงนี้เป็นเกมเหยียบเหยียบ ครับ เหยียบครับนี่ครับเหยียบตัวอะไรก็ไม่รู้โผล่มาจากดินเราต้องเหยียบมัน โอ้ยนั่งทับเลย โอ้โอ้โอ้เหยียบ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 กระตังเหยียบ เอ้ยอ้าวผ่านด่านแล้วเย่ เอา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  พี่เขาของพี่ปอไปแล้ว
มานี่มาใส่เร็ว
สไลเดอร์ไหน ตรงไหนเป็นสไลเดอร์เอาเอาน้องไหลน้องไหลน้องไหล
มาดูนี่พี่เจออะไรบางอย่าง
เลยเจออะไรบางอย่างมาดูกันเร็วไปเร็ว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 ตามพี่ปอไป อะไรอ่ะ
ไม่มีแล้ว
โอ้ยบ่อบอลอันใหญ่ เฮ้ยจ้า อ่าเอาเข้าตังเข้าไปเข้าตังเข้าไปเอาลูกเร็ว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 เอามาแล้วครับโอ้ยหน้าทิ่มเลยครับ โอ้ อ้าวพี่ปอหายโอ้ยเสียงใครกรี๊ดเนี่ย อ้าวพี่ปออยู่นั่นเอง ว้ากระโดดครับ เออ เออไปเลยไปเลยไปเลย วู้ อ่าไปไหนต่อ อ่าอ่าใจเย็นใจเย็นเย็นอ้าวเขาตั้งไปเลยเขาไปกันแล้ว โอ้เขาเล่นกันแบบรวดเร็วมากเล่นแล้วก็ไปเล่นแล้วก็ไป อ๋อเขาไปเล่นบอลลูกใหญ่กัน ดึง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  โอ้ระวังหงาย เออ ระวังหงายนะหัวทิ่มเลยนะ อ้าวไปอีกแล้วเล่นเล่นแป๊บแป๊บเล่นเล่นแป๊บแป๊บแล้วก็ไป โอ้เดี๋ยวพี่ปอขึ้นลูกบอลได้แล้ว โอ้ยตีลังกาเลย อ่ะไปไปไปดูตรงอื่นต่อครับตอนนี้พวกเขาไปเล่นเขาวงกตกันอีกแล้วครับ ไปไปไปหาทางออกให้ได้ครับ เอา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  เอา ตอนนี้ ข้าวหอมพลาดกับพี่ปอแล้วนะครับ อ้าวแล้วน้องอ่ะ อ้าวน้องไปไหนอ่ะ ใครเจอน้องบ้าง น้องอยู่ไหน โอ้ยชนเจอแล้ว เอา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 ใจเย็นใจเย็นไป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  โอเคเราออกจากเขาวงกตได้แล้วครับ อ้าวโดนชนล้มเลยเหรอ โอ้ย โอ้ยชนพ่อ ฮึบตรงนี้คืออะไรครับ โอ้ยอยู่ไหนกัน ไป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  อันนี้ผ่านทางวิบากครับ นี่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 ล่วงครับล่วงหนึ่งล่วงไปหนึ่งแต่ตัดสินไม่จ่ายโอ้ยสไลด์ลงเลยเหรอเฮ้ย ว้าว ทำไปได้ อ้าว อันนี้เล่นอะไรบาร์เหรอโหนบาร์ระวังโดนน้องนะลูกน้องอยู่ข้างหลังนู้นลูกโอ้ยทีละคนสิ ทีละคนทีละคน อืม อ่า โอ้ยน้อง น้องกระโดดอย่างเดียวเลยพ่อละกลัว เออไปเล่นแล้วไป นี่พี่ปอเขาจะข้ามทางวิบากนี่ไปแล้ว เขาตามปีนได้ไหมเนี่ย โอ้ยหัวชนพี่ปอหัวชนดูน้องปีนโอ้ยน้องปีนเก่งแล้วอ่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยน้องได้ไหมดูน้องดิ น้องโหดมากเลยน้องเนี่ย โอ้น้อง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 อยากจะสไลด์ลงเหรอ โอ้สุดยอดเลยน้อง อ๋อหนูเหยียบลงใช่ไหมโอเค โอเคน้องเก่งแล้วอ่ะ อ่ะไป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  ไปครับต่อแถวกันขึ้นไปครับ เล่นยิงปืนไหม โอ้ลูกปืนเพียบเลยครับตรงนี้ ดูพี่ปอยิงปืน พี่ปอยิง ว้าว ไปไหนต่อครับไปไหนต่อครับ นี่เดี๋ยวพ่อยิงปืนทีหนึ่งก่อน พ่อยิงปืนทีหนึ่งก่อน เอา ทำไม นี่ ไหน ไดโนเสาร์เหรออุ้ย อันนี้มันตัวอะไรเนี่ยอันนี้มันแรปเตอร์นี่นะ โอ้อะไรข้างบนเนี่ยสูงมากเลยเนี่ย โอ้พระเจ้าช่วยน่ากลัวมากเลยตรงนี้เป็นกระจกใส เขาตังเดินไปสิเขาตังกลัวเขาตังกลัวเขาตังกลัว ไปเดินไปเลยไม่ต้องกลัวลูกนี่พ่อก็เดินได้เห็นไหมเนี่ยนี่เขาตังกลัว เป็นกระจกใส ตรงนี้น่ากลัวกว่าอีกแม่มาดูดิ ไม่ต้องกลัวลูกเดินไปเลย เห็นไหมพี่ปอกับพี่ห่อไปแล้วเห็นไหม อ่าพ่อจับพ่อจับโอเค ดูครับข้างล่างสูงมากอ่ะ ข้าตังเดินไปไม่ต้องกลัวข้าตังกลัวมากตอนนี้ ไปเดินเดินเดินเร็ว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  มันสูงอ่ะน้องเลยกลัวเดี๋ยวให้น้องไปกับแม่พ่อเดินไปก่อน ฮึบพ่อมาแล้วไปไปเดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้น
กันตรงนี้
อ่ะไปเดี๋ยวไปเจอกันน้องตรงนู้น เดินดีๆนะระวังร่วงนะ
ระวังตกระวังตก
ตรงนี้มันเป็นที่ลงไปข้างล่างเป็นชั้นๆเห็นปะ เดินดีๆครับเดินดีๆครับนี่ ไป นี่ ถ้าเด็กจะลงไปข้างล่างก็ได้นะนี่ข้างล่าง เฮ้ย เอาพ่อจะไปยังไง พ่อไปได้สิพ่อเก่งเหมือนกันนะ มาแล้ว <laughs> มาแล้วพ่อก็กลัวเหมือนกัน มาแล้วครับ โอ้ย ลำบากมากเลยครับพ่อตัวใหญ่ พ่อมาแล้ว
มีลำโพงด้วย
อึ๊บ เอาไปไปไปไหนต่อโอ้ย นี่เราไปเล่นสไลเดอร์กันบ้างดีกว่าไหมเจอตรงนี้อีกแล้วน้องจะกล้าไปหรือเปล่าเนี่ย พอตามมาแล้วครับ โอ้พอตามไม่ทันแล้วนะ ตรงนี้คืออะไรอ่ะลงไปข้างล่างเหรอ เอาไปไปไปเล่นสไลเดอร์กันดีกว่าไป ฮึบ ฮึบ ไอ้ยะพี่ปอเป็นสไปเดอร์แมน ไปแล้วครับ ข้าวหอมไปรอข้างล่างนะครับข้าวหอมกลัวพี่ปอก็เลยมาสไลด์คนเดียว อันไหน อันนี้เหรอเดี๋ยวให้อาลงไปก่อนนะ นี่ ไปแล้ว ไหวมากเลย มาเลยพี่ปอ พี่ปอลงมา อ้าวไม่ลงมาแล้วเหรอ ตกใจหมดเลย ผิดอันเหรอ อันนี้ไวมากเลยสีแดงเนี่ย พี่ปอจะเล่นอันไหน พี่ปอเล่นอันสีฟ้านี่ไหม นี่พี่ปอสไลเดอร์นี่ พี่ปอเล่นอันไหน สีเขียวนะโอเค อ้าวพี่ปอลงมา ว้าวสุดยอดเลย อ่ะไปไปไป อันนี้คืออะไรอ่ะพี่ปอจะปีนเขาอ่ะ ข้าวหอมมาดูพี่ปอปีนเขาเลย เอาละครับพี่ปอปีนขึ้นไปแล้วนี่ครับโอ้โห ไปพี่ปอสู้สู้ พี่ปอสู้สู้ ข้าวหอมทางนี้เร็ว พี่ปอสู้สู้ เร็วเร็วเร็วโอ้โหพี่ปอแข็งแรงมากเลย โอ้ย ดูพี่ปอดิข้าวตัง โอ้ดูพี่ปอแข็งแรงมากเลย โอ้ย โอ้โห สุดยอดเลยพร้อมแล้วลงมาเลย โอ้ ยอดมากเลย อ้าวข้าวหอมไปไหนอ่ะ เอาข้าวหอมไปเล่นปืน <laughs> ตอนนี้เปลี่ยนมาเล่นปืนกันแล้วนะครับ อันนี้ใส่เครื่องอะไรอ่ะ อ๋อใส่ไปแล้วมันจะร่วงลงมา นี่ไง เอาใส่ใส่ใส่ทุกคนช่วยกันใส่ นี่นะครับบอลไปรวมกันตรงนี้ครับ อ้าวใส่เร็ว อ้าวนี่ใส่ไม่เข้าเหรอ เอ้ยใส่ดีๆใส่ดีๆ อันไหน อ๋อไม่ใช่ข้าวตังข้าวหอมต้องใส่อันนี้ นี่นี่ต้องใส่อันนี้กับพี่ปอนี่ อ่าใส่เร็วครับใส่ใส่ใส่ช่วยกันใส่ นี่นี่เออ นี่ อ่า ได้ยังยัง ยังนี่นี่พี่ปอมารอแล้วครับ พี่ปอมารอลูกบอลแล้วครับพี่ปอไม่ช่วยครับ นี่ครับ แม่ก็ช่วยใส่นะครับ อ่ามีเด็กไปรอสองคนแล้วครับ เอา เอาเร็ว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  เอาเร็วเอาเร็ว ยัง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 อีกหน่อยเดียว หยุดแล้วล่วงแล้วโอ้
Cows in the pasture, moo moo moo.
เอาใหม่เหรอ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวให้แม่กดก่อนเอาแม่กดแล้วเอาใส่ใส่ เอาใส่เดี๋ยวใส่ช่วยใส่ก่อนอีกนานกว่าจะลง อ่าช่วยกันใส่ก่อน นี่โอ้วิ่งไปตามท่อครับ นี่ เอาเร็วเข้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 าทุกคนทำงานในไว นี่นี่นี่ครับช่วยกันครับ โอ้ได้เยอะแล้วได้เยอะแล้วได้เยอะแล้วนี่ได้เยอะแล้ว อ้าวใครจะนอนรอบ้างรอบนี้ เอาเอาเอาแม่ใส่แม่ใส่อีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียวอ่ะน้องรอให้แม่ใส่ แม่ไวกว่านี้แม่ไวกว่านี้แม่เหนื่อยแล้ว <laughs> โอ้เยอะมากเลยรอบนี้เต็มเลยอะ รอบนี้เยอะมากเลย ยังไม่ล่วงอีกเหรอ ล่วงแล้ว เป็นไงบ้างครับ <laughs> พอยังครับ หรือไปเล่นอย่างอื่นต่อ <laughs> อ๋อโอเค เอาพี่ปอไปเล่นนี้แล้วครับ โอ้โหพี่ปอ พี่ปอขยันปีนมากครับ พี่ปอขยันปีนมากครับ อืม ปอสู้ๆอีกหน่อยเดียวครับพี่ปอขึ้นไป ขยันปีนมากเลยเราเนี่ย เอ้ยเอ้ยไหวไหมไหวไหม อีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียวพี่ปอ โอ้โห โอ้โห โอเค โอ้ ไปเราไปไหนกันต่อครับ
ไประบายสีกัน
กดติดตามให้หอมและข้าวตังหน่อยจิคะ